เห็นผมปะ
เออเออเห็นเห็นโอเคโอเคอ่า
นี่นะครับเราจะไอ้ต้มไก่น้ำ
น้ำปลา
ต้ม
ต้มไก่น้ำปลาสิ
ประมาณ
ฮะ
ต้มไก่เต้เอ้ยต้มโคก
เออ
ไก่น้ำโคกยังไง ใส่นะครับมานะครับ เทลงไป
อะไรจะปานนั้น
นี่ ไก่น้ำโคกนะครับวันนี้ ใส่เต็มไปเลย นี่ครับ รอนะครับมาสามสิบนาที ได้กินแน่นอนที่มือครูกี้พาจ้วดนี่ นะครับ
โอ้ยเราคนละความ คุณยายตำหยัง
ทำแจ่วครับ
ตำแก้ว
แจ่วกินกับไอ้ไก่ต้มน้ำปลา คุณลองให้กินเออคุณลองให้กิน
บอกเคยเคยกินแต่
ต้มมะเขือครับ
ต้นมะเขือ
ไก่ต้มน้ำปลาใส่เอ็นโคก
เอา
เอาหยัง
ตัวนี้
เอาหยัง
ตัว
ถ้าในล่างเลยเธอ
น่าจะไปได้
ใส่พริกก่อนนะครับอันนี้ทำทำแจ่วนะครับทำแจ่ว
ตัวพริกนี้เราซื้อมาจาก
โครเอเชียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราสั่งมาจากไอ้ต่างประเทศนะครับ
อันนี้นะ
นี่น้ำตาลมัน
มีจ้ามีวันนี้มีครบ
อ่านี่คือคุณครูร่วงนะครับ
อันนี้อร่อยไม่อร่อยดีไม่มันไม่ได้อยู่ที่ฝีมือแล้วนะวันนี้
อยู่ที่อูมามิแล้ววันนี้
อยู่ที่น้ำตาล
วันนี้ต้องอูมา
อืม
วันนี้มันครบวงนะวันนี้
ฟังแต่เสียงต่ำ ฟังแต่เสียงตอกเดือจ้า
ฟังกับเสียงต่ำก็หูเลยว่าคนคนต่ำมักอย่าง
อืม
นี่
อืม
พูดแหลกเดียว อันเล็กน้อย
ไปเนี่ย
ผงชู
อันนี้ตำ ตำแจ่ว กินกับไก่ต้มโค้ก
ที่วัดส่วน
บื้อบ่แม่นธรรมดาไอ้ยะ
เข้มเลย จากจากที่ส่งไปเลยเข้มเลยว่าเข้มกี่มือ
รสนัวเขาเรียกรสนัวรสนัว
ที่มือ
อะไรครับ
เออ
โอเคครับดูเลยครับ เสร็จเรียบร้อย
ปาด
บ่แสบไปหาหมอ
เป็นตาเสียบครับผมมาเสียบโทษ
งานบ่แสบไปหาหมออย่างนี้ สุดเท่านั้น นี่เจอกันครับครับ นี่ไก่ต้มน้ำปลาใส่น้ำโคกนี่
เอา
โอ้ใกล้ๆบ่ ไปกินมาเนาะ
ปาดสี
โอ้
สีงามครับพี่น้อง
ของจริง มันไม่ตายมันหัวติดอยู่เลย
เป็นตัวเลย มันก็หัวดินอยู่
อืม กล้ากินไหมครับ นี่ครับ
ย่านหัวมัน
นี่ อย่าไปหยอกนะ
อย่าไปหยอกมันนี่
โอ้
ต้องมีน้ำซุปด้วย
มีน้ำ
อืม
น้ำซดน้ำซุป น้ำชุบ ว่าได้ปลูกสมุนไพรเนาะ
บอกแล้วอย่าเด็ดหลาย
ไม่ได้อยากนะ อ่าเรียบร้อยกินได้ครับรับประทาน